ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วอร์นอกยันศักยภาพซาลาห์มีดีกว่าการยิงประตู สตีเวน วอร์นอกอดีตนักเตะลิเวอร์พูลยืนยันว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่ได้มีทีเด็ดในการยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเท่านั้น แต่เจ้าตัวยังมีความขยันและช่วยเพื่อนร่วมทีมพัฒนาฝีเท้าขึ้นได้อีกด้วย ดาวยิงทีมชาติอียิปต์กำลังนำไปดาวซันโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่สร้างสถิติมากมายให้กับสโมสร อย่างไรก็ตามวอร์นอกก็เชื่อว่าซาลาห์ยังมีดีในเรื่องของความขยัน และการไล่แย่งบอลจากผู้เล่นฝั่งตรงข้าม อีกทั้งยังทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพัฒนาการเล่นขึ้นมาได้อีกด้วย นักเตะที่อยู่รอบๆตัวเขา พวกเขาเล่นกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันจึงได้ผลออกมาที่ดีมากๆ หลายคนพูดถึงความสามารถในการทำสกอร์ของซาลาห์แต่ศักยภาพในเรื่องของการแย่งบอลและไล่ต้อนคู่ต่อสู้ของเขานั้น มันเหลือเชื่อมากๆ ความขยันของเขาน่าทึ่ง และยังช่วยให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพัฒนาฝีเท้าขึ้นอีกด้วย เดลี่เมลสำนักข่าวดังอังกฤษระบุว่าเอซีมิลานใกล้ตกลงเซ็นสัญญาส่วนตัวกับดิวอกโอริกี้กองหน้าร่างเทพทีมลิเวอร์พูลได้แล้ว หัวหอกวัย ยี่สิบหก ปีกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งเขาสามารถเปิดการเจรจาล่วงหน้าให้กับสโมสรในต่างประเทศได้ ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมิลานถือเป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขา ลิเวอร์พูลมีออปชั่นในการขยายสัญญาของโอริกี้ออกไปอีกหนึ่งซีซั่น แต่เป็นกรณีที่เขาต้องได้ลงตัวจริง ตามจำนวนที่ถูกกำหนดเอาไว้ ซึ่งไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ เพราะที่ผ่านมาลงเล่นเป็นตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแค่ ห้า นัด โอริกี้อยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ โดยไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงและถูกใช้งานจากม้านั่งเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็แล้วแต่เขาทำประตูที่น่าจดจำให้กับหงส์แดงหลายลูก นั่นรวมถึงการยิงในรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศในศึกแชมเปี้ยนลีกซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ที่ช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ นอกจากนี้ยังเคยทำประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบหก ใส่เอเวอร์ตัน ทีมคู่อริของสโมสร ต้นซีซั่นนี้โอริกี้พลาดลงเล่นไปประมาณ สอง เดือนเพราะการบาดเจ็บหัวเข่า แต่ในตอนที่ฟิตพร้อมต้องแย่งตำแหน่งกับต่ออย่างโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ ดิโอโก้ โชต้า โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ และล่าสุดหลุยส์ ดิอาซ รายงานข่าวจากเอลนาซูนานและลากาเซตาเลโลสปอร์ตเปิดเผยว่า บาร์เซโลนาไม่ได้สนใจเปาโลดิบาลา เนื่องจากชาบี้ เอร์นันเดสกุนซือทีมต่างดาว พิจารณาหัวหอกยูเวนตุสฝีเท้า overrate เกินจริงไปมาก หัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาเตรียมย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจากยูเวนตุสซัมเมอร์นี้ หลังการเจรจาล่าสุดล้มเหลวไม่เป็นท่า ทันทีที่มีการยืนยันเรื่องย้ายทีม ดิบาล่าก็มีข่าวได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ระดับแถวหน้าของยุโรปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล อินเตอร์มิลาน นาโปลี เปแอสเช ท็อตแนมฮอสเปอร์ เรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด และบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามสื่อดังอย่างเอลนาซิองนานและลากาสตาเดโลสปอร์ตได้ออกมายืนกรานว่าบาซ่าไม่ได้สนใจเซ็นดิบาล่าแม้ต่อให้เกิดขึ้นในลักษณะย้ายฟรีก็ตาม เนื่องจากชาบี้รู้สึกว่าหัวหอกยูเวนตุสถูกประเมินฝีเท้าสูงเกินจริงไปมาก และสไตล์ไม่เหมาะกับทีม สำหรับผลงานของดิบาล่าในซีซั่นนี้ทำไปแล้ว สิบสาม ประตู หก แอสซิสต์จากโอกาสลงสนาม ยี่สิบเก้า นัด ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าราฟินญากองกลางตัวเก่งของลีดส์ยูไนเต็ดจะมีค่าฉีกสัญญาที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นหากสโมสรตกชั้นในซีซั่นนี้ ยูงทองรั้งอยู่ในอันดับ สิบหก ของตารางโดยมีแต้มเหนือกว่าวัตฟอร์ดที่อยู่ในโซนสีแดง เจ็ด คะแนน แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง เกม ในขณะที่เบอร์ลี่อยู่รองบ๊วยตามหลัง แปด คะแนน แต่แข่งน้อยกว่าถึง สาม นัด ที่ผ่านมามิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานจากสปอร์ตสื่อเจ้าดังของสเปนเผยว่านักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวไปเล่นกับบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนแล้วด้วย จากรายงานของโรมาโนเผยว่าราฟินญามีเงื่อนไขในสัญญาที่เซ็นไว้กับสโมสร โดยสามารถย้ายทีมได้ที่ค่าตัวเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น หากลีดตกชั้น อย่างไรก็ตามหากทีมอยู่รอดค่าฉีกสัญญาก็จะสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ สำหรับเกมถัดไปลีดจะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ สอง เมษายน โดยทีมเก็บชัยชนะมาแล้ว สอง เกมติดต่อกัน หึงราฟินญาตกลงสัญญาบาร์ซ่าแล้ว ห้า ปี ราฟินญาปีกทีมชาติบราซิลของลีดยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวได้สัญญา ห้า ปีกับบาร์เซโลนาแล้ว ก่อนที่จะย้ายมายังถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ ยักษ์กาตาลันเป็นแฟนตัวยงของปีกชาวบราซิเลียนรายนี้มานานแล้ว โดยที่ผ่านมาต้องเผชิญหน้าในการล่าตัวเขากับลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และบาเยิร์นมิวนิก มีข่าวว่าลีดปฏิเสธข้อเสนอ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์จากบาร์ซ่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าการเจรจาเรื่องสัญญาเบื้องหลังยังคงดำเนินต่อไป ตามรายงานจากสปอร์ตระบุว่าราฟินญาได้บรรลุข้อตกลงสัญญา ห้า ปีในถิ่นคัมป์นูแล้ว มีการอ้างว่าบาร์ซ่าหวังว่าเรื่องดังกล่าวนี้จะบังคับให้ลีดต้องยอมรับข้อเสนอของพวกเขา โดยเดโก้ตัวแทนของราฟินญาก็ยังคงเจรจากับผู้บริหารในถิ่นเอลแลนด์โรดต่อไป นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าราฟินญาได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้บริหารบาร์ซ่าว่าเขาจะเซ็นสัญญากับทีม เนื่องจากรู้สึกตื่นเต้นกับโปรเจกต์ของชาบี้เอร์นันเดส แม้ว่าจะมีหลายสโมสรที่สามารถเสนอเงินให้เขาสูงกว่าก็ตาม สำหรับราฟินญาทำไปแล้ว เก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และได้ประเดิมทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา เจอราร์ดนำทีมตำนานหงส์ขอขอบคุณบทความจาก Jackie ช่วงฟีฟ่าเดย์ได้จังหวะสนามว่างถือโอกาสสร้างกุศลทำบุญร่วมกันระหว่างลิเวอร์พูลที่โต้โผใหญ่คือสตีเวนเจอราร์ดและเจมี่คาราเกอร์รวมทีมเชิญเพื่อนๆมาร่วมเตะบอลหาเงินสมทบทุนเข้ามูลนิธิลิเวอร์พูลเป็นองค์กรการกุศลของสโมสรที่ช่วยเหลือสังคมในทุกด้านทั้งการศึกษาการสาธารณสุขและอื่นๆก็เป็นงานสโมสรแต่ใช้ชื่อเจอราร์ดกับคาราเกอร์นำทีมซึ่งแน่นอนเดอะคอปว่างเพราะวันเสาร์ไม่มีบอลเตะต่างก็ซื้อตั๋วเข้ามาชมเกมกันอย่างเนืองแน่นไม่ทำให้นักเตะระดับตำนานเล่นอย่างเดียวดาย โดยคู่แข่งคือบาร์เซโลนาซึ่งมีชื่อริวัลโด โจนี่ เอ็ดการ์ ดาวิดนำทีมมา เอาแบบดังที่สุดนะครับ เพราะที่เหลือดูเหมือนจะเป็นนักเตะเกรดสองและตัวสำรองบาร์ซ่าซะเป็นส่วนใหญ่ เข้าใจว่าคงรวมตัวกันยาก เพราะกระจัดกระจายไปทั่ว หากบอลระดับตำนานอายุก็น่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนั่นเลย แล้วถ้าอายุประมาณนี้เอาช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง สองพันสิบสอง เฉพาะ ยี่สิบ ปีนี้ เชื่อว่าขุนพลบาร์ซ่าระดับท็อปของโลกมีมากมาย อย่างประตูเนี่ยเอาแค่คาร์เลส บุสเกตพ่อของซีคิโอ บุสเกตซึ่งเป็นมือสองรองจากอันโตนี ซูบิซาเดตาชุดเจ้ายุโรปมาก็ได้ ไม่ต้องถึงขั้นซูบี้ที่เป็นผู้บริหารแล้ว แต่นี่ได้อันคอยวัย ห้าสิบห้า ปี มือสามชุดแชมป์ยุโรป ลูกทีมโยฮันครัฟและเป็นรุ่นพี่เป๊ปมา แต่วัยขนาดนี้มาพร้อมพุง แต่ลอยตัวปัดบอลและไม่ให้เข้าได้ง่ายๆก็แล้วกัน น่าเสียดายถ้ารวมตัวกันดีๆ เพราะอัลเบิร์ตเฟเรที่รับหน้าที่โค้ชชุด วี ไอ พี บาซ่านี้ก็มีชื่อเสียงไม่เบาทีเดียว ฟูลแบ็กบาซ่าและทีมชาติสเปนเคยเล่นกับเชลซี แต่ก็เข้าใจละครับ การตามตัวนักเตะตำนานที่ไม่ค่อยได้รวมตัวกันมาเล่นมันยาก ยิ่งชื่อเสียงแต่ละคน อย่างโรนัลโญ ซามูเอล เอโต ราเฟล มาเกส โคเซ่ บาเกโร คาเรส ปูโย เซกี้ บาควน หรือกระทั่งเป๊ปเองก็ไม่ง่ายอยู่แล้ว เพราะภารกิจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่การงานของตัวเอง เราจึงเห็นตำนานบาซ่ามีแต่เกรดตัวสำรองทั้งนั้นเลย ดีว่ายังมีดิวาโด โจวานี่ ดาวิดอยู่กับทีมไม่นาน เบลเลติ ลูโดวิช ชูลี และกระต่ายน้อยซาบิโอลา ที่พอจะมีชื่อเสียงมาเตะการกุศลในแอนฟิลด์ได้ เกมนี้มีถ่ายทอดสดทาง แอล เอฟ ซี ที วี Go ซึ่งผมเป็นสมาชิกรายปีก็ดูได้ตามปกติ ส่วนแฟนบอลที่ไม่เป็นสมาชิกก็ลงทะเบียนทาง Facebook ไลฟ์จ่าย ห้าสิบเก้า บาท เงินเข้ามูลนิธิทั้งหมดนั่นแหละ โดยถ่ายทอดสดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงมีพรีวิวแมตช์แข่งขัน ที่ข้างสนามโดยพิธีกรประจำลิเวอร์พูลทีวี พร้อมสองตำนานต่างยุคแซมมี่ลีกับสตีฟแม็กมาน ทีมตำนานลิเวอร์พูลคุมทีมโดยเซอร์เคนนี่ดันกริชมาพร้อมสตาฟเต็มพิกัด เพื่อนและลูกทีมเก่าของเขา เอียนรัช จอห์นบาน จอห์นอันดิช ข้างสนามนี่ก็ทำให้แฟนบอลได้เห็นความเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของชาวหงส์ที่เล่นทันกันอยู่ รัชที่ยิ่งใหญ่มาก่อน บานและอันดิช โดยเพชฌฆาตหน้าติดหนวดนั้นเคยเป็นเจ้ายุโรปมาแล้วตั้งสองสมัย ลิเวอร์พูลครึ่งแรกระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเวสเตอร์เฟล กองหลังคาร์ลเกอร์ ฮูเปีย แอคเกอร์ ออเรเดโอกองกลางเจอราร์ด ควาเม่ดิเยา จอห์นสัน กองหน้าเขากาเซีย บาซ่าครึ่งแรก สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอันคอย กองหลังเบลติ เอ็ดมินสัน เดออู โคโค่ กองกลางดาวิด ตาสฮอรัส โรเจอร์กาเซีย กองหน้าชูลี ซาบิโอลา ริวัลโด ผู้ตัดสินปีเตอร์แบงค์ส เกมก็เล่นกันตามสภาพให้แฟนบอลได้ฮือฮานะครับ ทีมหงที่ฟิตๆก็มีเดิร์กเขาที่วิ่งเหมือนตอนเล่นบอลอยู่นั่นแหละครับ เจอราร์ดก็ยังมีแรงรักษาสภาพได้แดเนียลแอคเกอร์และหลุยส์กาเซียก็ฟิตที่เหลือก็พอเล่นได้อยู่ ในวัยขณะนี้ส่วนบาซ่ามีเพียงลิวาลโดและซาบิโอลาเท่านั้นที่พอได้ นอกนั้นเน้นคุมโซนให้ลิเวอร์พูลบุกเข้ามาหา แล้วรอสวนกลับ ซึ่ง สามสิบ นาทีแรกทำไม่ค่อยได้ เกมเป็นรองและเสียท่าเจอราร์ดที่โดนเอ็ดมินสันเตะแถมพุ่งล้มด้วยเลยได้จุดโทษ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอราร์ดยิงจุดโทษเข้าไปนับว่าเป็นการคืนแอนฟิลด์ครั้งแรกรอบ เจ็ด ปี พร้อมทั้งยิงประตูได้ด้วย จากนั้นเกมก็สูสีตามสภาพ แต่ประตูตีเสมอของบาซ่าเหนือชั้นมากครับ ซาบิโอลาแทงทะลุสี่แบ็กโฟให้โจวานี่หลุดเข้าไปยิงข้างๆขาเวสเตอร์เฟลเข้าไป ครึ่งหลังก็เปลี่ยนแบบยกชุด เซอร์เคนนี่ดัลกลิชส่งดูเด็กเอนริเก้ แมคเคเทีย บาร์บ แม็กมานมัน ซามิเซอร์ แบเกอร์ บารอส มักซี่โรดิเกส และดาวนิ่งลง เหลือเจอราร์ดไว้คนเดียว ส่วนบาร์เซโลนานั้นเปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว เมนเดียต้าต่อโตเลโล โจวานี่ลงมาก่อน ครึ่งหลังก็ใช้จนหมด ลิเอล่า โรดิเกส กุสมาน ผู้รักษาประตู โซเล่ ว่าแต่ตำนานชุดสองของบาร์ซ่านั้นเล่นบอลดูเป็นเกมกว่าเด็กหงชุดที่ลงไป แม็กกาก็ไม่ลากเลื้อยมากมายเพราะหมดวัย ดูจะเงียบๆ กองหลังยิ่งเพลินเลย แม็กเคเทียขึ้นแล้วลงไม่ทัน เหลือเอลิเก้กับบาร์บส่วนบาร์ซ่านั้นได้หลุยส์กาเซียไปเล่นอีกครึ่งหนึ่ง ดูกองหน้าทะลุทะลวงมากขึ้น สุดท้ายได้จุดโทษจังหวะบาร์บทำฟาวล์โจวานี่ เป็นลิวาโดยิงเข้าไปสองต่อหนึ่ง เล่นไปเล่นมาบาร์บเจ็บต้องหามออก สุดท้ายต้องส่งแอคเกอร์และคาราเกอร์กลับมาช่วยเกมรับ ตำนานหงพยายามบุกกดดันแต่บาซ่าไม่พลาด ขนาดมิลานบารอสยิงเผาขนยังโดนบล็อกออกมาได้ หลายจังหวะเฉียดไปเฉียดมา ก่อนจบที่ชัยชนะของตำนานชุดสองบาร์เซโลนาสองต่อหนึ่ง ชื่นมื่นกันไปทั้งสองฝั่ง นัดนี้พระเอกของงานคือสตีเวนเจอราร์ดนั่นแหละครับ แม้ไม่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมซึ่งทางสนามประกาศให้แดเนียลแอคเกอร์ แต่กัปตันเจอราร์ดก็เหมือนแม่งาน เป็นศูนย์รวมใจเพื่อนและแฟนบอล งานนี้ไม่มีร็อบบี้ฟาวเลอร์และไมเคิ่ลโอเว่นซึ่งทราบว่าไม่ค่อยสนิทกับแก๊งนี้มากนัก เพราะชุดนี้ไม่มีใครทำคอกม้าแข่ง ส่วนตัวเจอราร์ดในวัย สี่สิบเอ็ด ปี ยังคงแสดงชั้นเชิงนักบอลอยู่เหมือนเดิม การวิ่งการจับบอล การเปิดบอลยาวทั้งแบบสวิตช์ข้ามฟากและบอลทะแยงทำได้เนียบเหมือนเดิม แถมมียิงไกลให้เห็นตามเสียงเรียกร้องของเดอะค็อปที่เข้ามาเต็มแอนฟิลด์ ดูพลังของเขาแล้วยังพอมีให้เห็นในสนาม ส่วนนอกสนามนั้นเหลือบเห็นฟีฟ่า ยี่สิบสอง ไอคอน นับว่าค่าเฉลี่ย เก้าสิบสอง ไม่ธรรมดา ไม่ใช่เด็กหงก็ต้องมีเขาไว้ในทีม เชื่อเถอะ ผมนั่งดูเกมระดับตำนานหรือบอล วี ไอ พี ทาง แอล เอฟ ซี ที วี Go ผู้วิเคราะห์ระหว่างเกมก็คือฟิลทอมสัน ตำนานกองหลังกัปตันชุดแชมป์ยุโรป หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็พูดถึงความสุดยอดของเจอราร์ดที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รวมแฟนบอลมาได้เต็มสนาม และเป็นต้นแบบนักเตะในตำนานของชาวหงส์อย่างแท้จริง ทอมโมนั้นเป็นมือขวาเชลาอุลิเย่และเป็นผู้ร่วมแนวทางกับอุลิเย่ในการผลักดันเจอราร์ดขึ้นเล่นชุดใหญ่นั่นแหละ ชีวิตของเขากับเจอราร์ดคล้ายๆกันเกิดแถบทิศเหนือของเมืองลิเวอร์พูลแถวศูนย์ฝึกซ้อมของทีมในปัจจุบันเป็นแฟนหงส์เติบโตจากทีมเยาวชนลิเวอร์พูลก่อนเล่นทีมชุดใหญ่เป็นกัปตันทีมด้วยและติดทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน เจอราร์ดเริ่มจากเด็กสร้างลิเวอร์พูลเป็นแฟนหงส์แดงเป็นนักเตะของทีมเป็นกัปตันทีมแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนที่โดนล้อแต่คุณค่าของเจอราร์ดมีมากกว่าถ้วยรางวัลและดูเหมือนเดอะคอปที่อังกฤษและทั่วโลกต่างพากันยอมรับในความเป็นเจอราร์ดที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสร จนแม้กลายเป็นตำนานของทีมแล้วเขายังมีอิทธิพลต่อแฟนบอลและสโมสรอย่างมากมาย เราพิสูจน์ได้จากบอล วี ไอ พี หาเงินเข้ามูลนิธิลิเวอร์พูลที่แฟนบอลต่างพากันเข้าสนามร่วมการกุศลพร้อมตะโกนเรียกชื่อสตีเวนเจอราร์ดดังเป็นระยะตลอดทั้งเกมแม้ทุกวันนี้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลไปแล้วแต่เชื่อไหมครับว่าแฟนหงส์ยังคงติดตามให้กำลังใจทีมแอสตันวิลล่าเหมือนเป็นลิเวอร์พูลสาขาสองสาวกเดอะคอปเองต่างก็มีความหวังเอาไว้เต็มหัวใจว่าเมื่อเส้นทางทอดยาวมาขนาดนี้แล้วตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะตกเป็นของสตีเวนเจอราร์ดในวันหนึ่งวันใดอย่างไม่ต้องสงสัย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ